เปิดหลักเกณฑ์การขอคืนของกลางในชั้นพนักงานสอบสวนมีหลักเกณฑ์อะไรบ้าง คุ้นๆกับประโยคนี้กันไหมครับ ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลาง เชื่อว่าคงเป็นประโยคที่ได้ยินกันบ่อยๆ ตามสื่อต่างๆนะครับ ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาและมีอำนาจจะยึดของกลางที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดได้ แต่รู้กันหรือเปล่าว่าของกลางที่ถูกยึดไปจะขอคืนในชั้นพนักงานสอบสวน หรือชั้นตำรวจเลยได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์กฎหมายดีๆแบบนี้ด้วย กดติดตามมาแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ ของกลางคืออะไร เหมือนเช่นเคย เราค่อยๆดูไปทีละสเต็ปนะครับ มาทำความรู้จักกับของกลางที่ตำรวจมีอำนาจยึดกันก่อนดีกว่า โดยของกลางคือวัตถุหรือทรัพย์สินที่ตกอยู่ในความครอบครองของเจ้าพนักงานโดยอำนาจหรือหน้าที่ตามกฎหมาย ซึ่งถูกยึดไว้เป็นของกลางเพื่อพิสูจน์ในทางคดี สรุปง่ายๆก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ซึ่งตำรวจได้ยึดไว้โดยอาศัยอำนาจตามกฎหมาย เพื่อใช้ในการพิสูจน์ทางคดีนั่นเองครับ การขอคืนของกลางในชั้นพนักงานสอบสวน แต่ไม่ใช่ทุกกรณีที่ของกลางนั้นจะเป็นของกลางที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของผู้ต้องหานะครับ ถ้าเป็นของกลางที่ยึดมานั้น ไม่ใช่ของกลางที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดแล้ว ก็อาจขอคืนได้ครับ ที่บอกว่าอาจก็เพราะว่ามันมีหลักเกณฑ์ด้วยว่า กรณีแบบไหนที่สามารถขอคืนได้ เราไปดูหลักเกณฑ์กันนะครับ ใครมีสิทธิ์ขอคืนของกลาง ก่อนที่เราจะไปดูหลักเกณฑ์กัน เรามาดูว่าใครมีสิทธิ์ขอคืนของกลางได้บ้างก่อนดีกว่าครับ คนที่มีสิทธิ์ขอคืนของกลางได้ก็คือ 1. เจ้าของกรรมสิทธิ์ก็คือคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์ที่แท้จริง 2. ผู้มีสิทธิ์ตามกฎหมาย เช่น คนที่มีสิทธิ์ครอบครองหรือสิทธิ์ยึดหน่วงเป็นต้นครับ หลักเกณฑ์การขอคืนของกลางในชั้นพนักงานสอบสวน พอรู้ว่าใครมีสิทธิ์ขอคืนได้บ้างแล้ว เรามาดูกันต่อที่หลักเกณฑ์ในการขอคืนของกลางกันเลยครับ โดยเราสามารถแยกเป็น 2 ข้อใหญ่ๆ 1. หลักเกณฑ์ในเรื่องตัวทรัพย์สินที่เป็นของกลาง ทรัพย์ที่เป็นของกลางที่ถูกยึดไว้ ถ้าอยากขอคืนจะต้องไม่ใช่ทรัพย์หรือของเหล่านี้ครับ 1. ของที่มีไว้เป็นความผิด เช่น ยาเสพติดหรือปืนเถื่อน 2. ที่ได้มาจากการกระทำความผิด เช่น เงินหรือของที่ขโมยมา 3. ของกลางที่ได้ใช้ในการกระทำความผิด เช่น รถที่ใช้ในการขนของที่ขโมยมา 4. ของกลางที่มีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิด เช่น มีดหรือปืนที่เตรียมไว้ใช้ทำลายร่างกาย 5. ของกลางที่ใช้เป็นพยานหลักฐานได้ อันนี้กว้างๆเลยครับ ก็คือถ้าไม่เข้า4ข้อก็อาจเข้าข้อนี้ได้ 2. หลักเกณฑ์เรื่องความบริสุทธิ์ของเจ้าของ คือเจ้าของทรัพย์ที่เป็นของกลางจะต้องไม่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดกับผู้กระทำความผิดครับ ซึ่งถ้าเจ้าของก็คือผู้กระทำความผิด หรือมีส่วนรู้เห็นแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ขอคืนของกลางนะครับ ต้องไปขอคืนของกลางกับใคร ปกติแล้วสำนวนคดีเราอยู่กับใครก็ต้องไปขอกับคนนั้น ดังนั้นถ้าให้สอดคล้องกับเรื่องที่เราเล่าให้ฟัง สำนวนคดีจะต้องอยู่ในชั้นตำรวจหรือพนักงานสอบสวน เราก็จะต้องไปทำคำร้อง ยื่นต่อพนักงานสอบสวน โดยจะเป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี หรือพนักงานสอบสวนที่เป็นเวรอยู่ณขณะนั้นก็ได้ครับ ส่วนคนที่มีอำนาจอนุญาตให้คืนของกลางได้ ก็คือหัวหน้าสถานีตำรวจ หรือผู้กำกับสถานีตำรวจนั่นเองครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับหลักเกณฑ์การขอคืนของกลางในชั้นพนักงานสอบสวนสำหรับใครที่ชอบความรู้หรือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ของช่องเราไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์กฎหมายดีๆที่เรานำมาฝากทุกคนในครั้งหน้าด้วยนะครับหากใครมีปัญหากฎหมายก็สามารถปรึกษาได้ที่คอนแทคนี้เลยครับเพราะเราเชื่อว่าทุกปัญหากฎหมายมีทางออกเสมอ